Hi everyone จะมารีวิวสาหร่าย สาหร่ายซองของจีน คืออยากรู้มากว่ารสชาติมันเป็นยังไง อยากรู้จริงๆ เขาไปกินกับข้าวต้ม กินกับอะไรอ่ะ หมั่นโถเหรอ ปิ้งย่างก็ได้ มันคือสาหร่าย โอ้ยมีน้ำมันด้วย ขออย่างเดียวอีกกระเด็นใส่หน้าพอ โอเค หอมดีแท้ มันก็ไม่ได้เหมือนในรูปนะ ในรูปมันเป็นเกลียวอะ ว้าว หอมไหม เออ สภาพของมันเป็นอย่างนี้ เป็นแบบเส้นๆน่ะ อืม ไม่แย่ รสชาติดี มันมีความเค็มๆ ปลาแรมปลาแรม แล้วก็เผ็ดๆ สาหร่ายจีน มันเหมือนสาหร่ายวากาเมะปะ มีความกรุบกรอบ อืม อร่อยค่ะ ไม่แย่นะ กินกับข้าวต้มอ่ะ ใช่เลย ต้องกินกับข้าวต้ม ตอนแรกนึกว่าจะเป็นแบบพันเกลียวอย่างเงี้ย ที่จริงมันไม่ใช่ เฮ้ย มันซองประมาณสี่หยวนหรือห้าหยวนนี่แหละ ราคาซองประมาณสี่ สี่หรือห้าหยวน ไม่แพงนะ อาหารซองของจีนจะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ อยู่ อะ กินกับข้าวได้เถอะมันมีรสพริกกับรสธรรมดาเป็นงา เฮ้ยแต่รสพริกอร่อยนะ มันมีความเผ็ดๆหน่อยๆอ่ะ เชื่อเลยเขาซื้อกินกับข้าวต้มตอนเช้า เป็นอาหารง่ายๆอ่ะ มันเป็นอาหารสำเร็จรูปที่ง่ายมากเลยอ่ะ อืม ลองไปซื้อมากินดู ได้เยอะนะ ซองหนึ่งเนี่ยน่าจะกินได้สองคน แล้วก็มีกับข้าวอย่างอื่นด้วย อืม อร่อย ลองไปหาซื้อมาทานดู ไม่รู้ว่าที่ไทยมีขายไหมนะ แต่ถ้าร้านอาหารจีน ร้านขายของจีนน่าจะมี ไม่กินกับข้าวต้ม เออ อร่อย รสพริกด้วย อร่อย ต้องไปลอง ต้องไปลอง ถ้าใครมาจีนก็ลองซื้อในซุปเปอร์มาร์เก็ตจะมีขายอยู่แล้วเนี่ย อร่อย <laughs> โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ด้วย อร่อยนะ สาหร่ายจีน ไปแล้ว บาย